สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปณิดา ดิเรกโชคนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาไทยค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำหนังสือแนวรักนะคะ เรื่องคู่กรรมค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับนวนิยายเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นนวนิยายแนวรัก ที่พูดถึงเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอังสุมาลินนะคะ ก็อังสุมาลินนี่มีบ้านอยู่ที่ บางกอกน้อย อาศัยอยู่บ้านกับคุณแม่แล้วก็คุณยายนะคะ ซึ่งคุณแม่กับซึ่งคุณแม่กับคุณพ่อก็ได้แยกทางกัน แล้วคุณพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่นะคะ อังสุมาลินมีพี่ชายที่สนิทมากๆ ชื่อว่าวนัทนะคะ ซึ่งวนัทเนี่ยก็เป็นพี่ชายที่อังสุมาลินรักมากๆ แต่ว่าวนัทเนี่ยคิดกับอังสุมาลินเหมือนแบบเป็นคนรักกัน ซึ่งวนัทเนี่ยแอบชอบอังสุมาลิน อยู่มาวันหนึ่งนะคะวนัทต้องไปเรียนต่อที่อังกฤษ วนัทเนี่ยจึงสารภาพรักกับอังสุมาลินค่ะ แต่ว่าอังสุมาลินเนี่ยเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรัก เขาจึงบอกกับวนัทว่าวันที่เรียนจบแล้วกลับมาจากอังกฤษ เขาถึงจะให้คำตอบว่าเขาจะคบกับวนัทหรือเปล่า หลังจากนั้นอยู่มาวันหนึ่งนะคะ อังสุมาลินก็ได้ไปพบกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นทหารญี่ปุ่น ซึ่งเขามากับกองทัพเรือของญี่ปุ่นค่ะ มาอยู่ประจำตำแหน่งอู่เรือใกล้ๆกับสวนของอังสุมาลินค่ะ เขาชื่อว่าโกโบริ ครั้งแรกที่โกโบริกับอังสุมาลินได้เห็นหน้ากันนะคะ อังสุมาลินก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบโกโบริ เพราะว่าคิดว่าเขาเป็นศัตรูนะคะ แต่ผิดกันกับโกโบรินะคะ โกโบริกับรู้สึกว่าพอเห็นหน้าอังสุมาลินครั้งแรกก็รู้สึกว่าตัวเองตกหลุมรัก ซึ่งสองคนนี้นะคะ เจอกันในช่วงที่กำลังมีสงครามทางการเมืองค่ะ อยู่มาวันหนึ่งก็มีเสียงเตือนของระเบิดดังขึ้นนะคะ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่อังสุมาลินอยู่บ้านคนเดียว แล้วโกโบริก็เข้ามาช่วยอังสุมาลินเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นคนพาอังสุมาลินไปที่หลุมหลบภัย อังสุมาลินก็ตกใจจนสลบไปค่ะ หลังจากที่เหตุการณ์สงบขึ้นนะคะ ทั้งสองคนก็หมดสติ แต่มีชาวบ้านนะคะ มาพบว่าอังสุมาลินกับโกโบริเนี่ยกำลังนอนทับกันอยู่ที่หลุมหลบภัย แล้วมีชาวบ้านมาเห็นนะคะ จึงเอาไปเล่ากันปากต่อปาก จึงทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นค่ะ จนเรื่องไปถึงหูของหลวงชลาสินธุราชนะคะ ซึ่งก็คือพ่อของอังสุมาลิน ซึ่งช่วงเวลานั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่พ่อของอังสุมาลินกำลังมีปัญหาเรื่องของการเมือง แล้วพ่อของอังสุมาลินก็เห็นว่าโกโบริเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่ในท่าเรือของญี่ปุ่น พ่อของอังสุมาลินนะคะ ก็เลยไปบังคับหรือเจรจาให้อังสุมาลินนะคะ แต่งงานกับโกโบริ เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในสถานการณ์ตอนนั้น และอังสุมาลินนะคะก็ก็ก็ยอมตกลงแต่งงานกับโกโบริด้วยความที่แบบก็ไม่ได้เต็มใจค่ะ จึงเป็นจุดเริ่มต้นนะคะของความรักของโกโบริแล้วก็อังสุมาลินนะคะ ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานี่แหละค่ะถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครที่กำลังฟังอยู่นะคะ สนใจอยากจะไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ตามร้านขายหนังสือนะคะ ซึ่งเรื่องราวในหนังสือเรื่องนี้นะคะ สนุกมากๆ ที่เล่ามาก็คือเป็นแค่แบบจุดเริ่มต้นของความรักของอังสุมาลินแล้วก็โกโบรินะคะ หนังสือเรื่องนี้นะคะ นอกจากจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วนะคะ ยังมีข้อคิดการสะท้อนภาพสังคมในสมัยนั้นนะคะ เรื่องการทำสงครามกับญี่ปุ่นนะคะ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ค่ะดิฉันก็ขอจบการแนะนำหนังสือเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ